มากๆเลย ไม่ได้หวานมากจนแบบว่านั่นนะคะ ทุกคนหวานแบบพอดีอะค่ะ อร่อยมากๆเลยลงตัวเลย นี่เลยค่ะทุกคน เขาจะหอมใบตองนะทุกคนนะขนมใส่ไส้ก็เขาจะห่อตองกันนะคะใบตองนะคะเดี๋ยว อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน เข็มกัดหรือไม้กัดนะคะเขาไม่เรียกเข็มกัดทุกคนเขาเรียกไม้กลัดนะคะ ไม้กลัดนะคะ เอามา กลัดเป็นกะทิอยู่ข้างนอกนะคะ แป้งแล้วก็มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ไส้หวานเนาะ หวานพอดีเป็นคนที่ชอบขนมหวานที่ไม่หวานมากด้วยนะคะ ทุกคนอร่อยมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามากิน อีกห่อหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นี่จะพาทุกคนมาทานขนมหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่มีขนมต้มหรือขนมใส่ไส้นั่น บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เรามาดูข้างในกันนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูข้างในเลยนะคะ สีเขียวค่ะจะเป็นกะทินะคะ ข้างนอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่า ใบเตยนะคะ นี่ค่ะทุกคน สีสันน่ารับประทานไหมคะนี่ดูข้างในนะคะ ทุกคน มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ไส้หวานนะคะ ไส้มะพร้าวข้างในนะคะ ห่อแล้วก็ เป็นกะทิอยู่ข้างนอกนะคะ แป้งแล้วก็มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ไส้หวานเนาะ เป็นกะทิอยู่ข้างนอกนะคะ แป้งแล้วก็มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ไส้หวานเนาะ เองนะคะ ทุกคน ขนมไทยๆนะคะ นี่ค่ะห่อด้วยใบตองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ชิมกันเลยนะคะ ทุกคน เรามาดูข้างในกันนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนดูข้างในเลยนะคะ สีเขียวค่ะเขาจะหอมใบตองนะทุกคนนะขนมใส่ไส้ก็เขาจะห่อตองกันนะคะใบตองนะคะเดี๋ยวหวานพอดีเป็นคนที่ชอบขนมหวานที่ไม่หวานมากด้วยนะคะ ทุกคนอร่อยมากๆเลย เป็นกะทิอยู่ข้างนอกนะคะ แป้งแล้วก็มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ไส้หวานเนาะ เป็นกะทิอยู่ข้างนอกนะคะ แป้งแล้วก็มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ไส้หวานเนาะ เขาจะหอมใบตองนะทุกคนนะขนมใส่ไส้ก็เขาจะห่อตองกันนะคะใบตองนะคะเดี๋ยวจะเป็นกะทินะคะข้างนอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเรามากิน อีกห่อหนึ่งนะคะใบตองไว้ให้แน่นนั่นเองนะคะทุกคนนะ จะเป็นกะทินะคะข้างนอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย <laughs> แล้วหนูข้างในนะคะทุกคน มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะทุกคน นี่ค่ะไส้หวานนะคะไส้มะพร้าวข้างในนะคะ ห่อแล้วก็ มีใครชอบทานบ้างคะขนมใส่ไส้นะคะเป็นห่อๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะก็จะห่อด้วยตองนะคะทุกคนแล้วก็กระดด้วยบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวข้างในด้วยนะทุกคนมะพร้าวที่เขาขูดๆอะค่ะใหญ่ๆโตๆเลยทุกคนนี่ค่ะ ให้ดูข้างในนะคะทุกคนนี้ อร่อยหอมมัน เป็นกะทิอยู่ข้างนอกนะคะแป้งแล้วก็มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ไส้หวานเนาะ อร่อยมากทุกคน เป็นมะพร้าวแล้วคือเขาผัดเป็นไส้มะพร้าวเนาะ อร่อยมากอ่ะทุกคน คำใหญ่ๆเลยคำเองนะคะทุกคน ขนมไทยๆนะคะนี่ค่ะห่อด้วยใบตองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ชิมกันเลยนะคะทุกคนจะเป็นกะทินะคะข้างนอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย มากๆเลย ไม่ได้หวานมากจนแบบว่านั่นนะคะทุกคนหวานแบบพอดีค่ะอร่อยมากๆเลยลงตัวเลย นี่เลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวข้างในด้วยนะทุกคนมะพร้าวที่เขาขูดๆอะค่ะ ก็จะหอมใบตองนะทุกคนนะขนมใส่ไส้ก็เขาจะห่อตองกันนะคะใบตองนะคะเดี๋ยวมากๆเลย ไม่ได้หวานมากจนแบบว่านั่นนะคะทุกคนหวานแบบพอดีอะค่ะอร่อยมากๆเลยลงตัวเลย นี่เลยค่ะทุกคน เขาจะหอมใบตองนะทุกคนนะขนมใส่ไส้ก็เขาจะห่อตองกันนะคะใบตองนะคะเดี๋ยว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามากิน อีกห่อหนึ่งนะคะ มากๆเลย ไม่ได้หวานมากจนแบบว่านั่นนะคะ ทุกคนหวานแบบพอดีค่ะ อร่อยมากๆเลยลงตัวเลย นี่เลยค่ะทุกคน ทุกคนอร่อย หนึบๆแล้วก็มีความมันของกะทิข้างหน้านะคะ ไส้ก็หวานพอดี แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวข้างในด้วยนะทุกคนมะพร้าวที่เขาขูดๆอะค่ะ เข็มกัดหรือไม้กัดนะคะเขาไม่เรียกเข็มกัดทุกคนเขาเรียกไม้กลัดนะคะ ไม้กลัดนะคะ เอามา กลัด แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวข้างในด้วยนะทุกคนมะพร้าวที่เขาขูดๆอะค่ะ ใบตองไว้ให้แน่นนั่นเองนะคะ ทุกคนนะ ก็จะหอมใบตองนะทุกคนนะขนมใส่ไส้ก็เขาจะห่อตองกันนะคะใบตองนะคะเดี๋ยวเองนะคะ ทุกคน ขนมไทยๆนะคะนี่ค่ะห่อด้วยใบตองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ชิมกันเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นกะทินะคะ ข้างนอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นี่จะพาทุกคนมาทานขนมหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่มีขนมต้มหรือขนมใส่ไส้นั่นเป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่า ใบเตยนะคะ นี่ค่ะทุกคน สีสันน่ารับประทานไหมคะดีมากๆเลย ไม่ได้หวานมากจนแบบว่านั่นนะคะ ทุกคนหวานแบบพอดีค่ะ อร่อยมากๆเลยลงตัวเลย นี่เลยค่ะทุกคน แล้วดูข้างในนะคะ ทุกคน มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะไส้หวานนะคะไส้มะพร้าวข้างในนะคะ ห่อแล้วก็ มากๆเลย ไม่ได้หวานมากจนแบบว่านั่นนะคะ ทุกคนหวานแบบพอดีค่ะ อร่อยมากๆเลยลงตัวเลย นี่เลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นี่จะพาทุกคนมาทานขนมหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่มีขนมต้มหรือขนมใส่ไส้นั่น เป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่า ใบเตยนะคะ นี่ค่ะทุกคน สีสันน่ารับประทานไหมคะ แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวข้างในด้วยนะทุกคนมะพร้าวที่เขาขูดๆอะค่ะ เรามาดูข้างในกันนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูข้างในเลยนะคะ สีเขียวกันเองนะคะทุกคน ขนมไทยๆนะคะนี่ค่ะห่อด้วยใบตองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ชิมกันเลยนะคะทุกคนดูข้างในนะคะทุกคน มีไส้เป็นมะพร้าวนะคะทุกคน นี่ค่ะไส้หวานนะคะไส้มะพร้าวข้างในนะคะ ห่อแล้วก็ มีใครชอบทานบ้างคะขนมใส่ไส้นะคะเป็นห่อๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะก็จะห่อด้วยตองนะคะทุกคนแล้วก็กรัดด้วย
อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน
เรามาดูข้างในกันนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูข้างในเลยนะคะ สีเขียวค่ะ